สวัสดีครับ มาแวะมา <laughs> อัปเดตอาการเล็กน้อยนะครับผม เพราะว่าอัปเดตใน Twitter ไปแล้วเนาะ แต่ว่า YouTube มันไม่มี community ก็เอามาเป็นคลิปเลยก็แล้วกันเนาะ ก็จากที่ ไลฟ์จบไปนะครับ วันต่อไปก็คือวันนี้แหละ ตอนเช้าก็ไปหาหมอเลย <laughs> สรุปโดยรวมแล้วนะฮะ เป็นไข้หวัดใหญ่เฉยเลย โอ้โห ก็หลับๆตื่นๆทั้งวันเลยนะครับผม มีแต่กินยา แล้วก็นอนเนาะ แล้วก็กินข้าวนอน ก็จะวนๆสลับกันอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ก็ ช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่มี stream นะครับ <coughs> น่าจะ พักสัก 2-3 วัน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่ากินยาแล้วมันจะดีขึ้นเยอะขนาดไหนเนาะ โอเค ก็แวะมาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับผม โอเค แต่ก็ ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> มีอาการปวดหัวนะครับผม ตัวร้อน หนาวสั่นเนาะ แล้วก็ไอ ประมาณนี้แหละ <laughs> สรุปว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ เฉยเลย เป็นได้ไงวะเนี่ย โอเคครับ ก็ นั่นแหละ แวะมาอัปเดตอาการ ไม่มีอะไร มาแจ้งก่อนว่าอาจจะยังไม่มี stream เร็วๆนี้นะครับผม โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรละ <laughs> ไปละ <laughs> อาจจะยังไม่ได้เปิดคอมด้วยนะครับช่วงนี้ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตผ่าน Twitter นะครับผม หรือไม่ก็ อัปเดตไลฟ์ต่อไป เลยเนาะ ถ้าจะกลับมา โอเค ครับ งั้นก็คลิปนี้เอาแค่นี้แหละ ไปก่อนละ บ๊ายบาย